ทำไม่ได้ต้องเป็นคลีอย่างเดียว ไหนลองเปิดได้เผื่อได้ <laughs> น้องคลีจงมาข้าขอบูชายัน จงมา เฮ้ยมาจริงว่ะ เฮ้ยทำเป็นเล่น เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ What นานี้ เฮ้ย อะไร What <laughs> เหมือนเหมือนเหมือนสั่งได้เปล่า เฮ้ย ถามจริง เฮ้ย ตลกแล้ว เฮ้ย What นานี้ อะไรวะ เฮ้ย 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 อะไรวะ <laughs> น้องบิน น้องบินเห็นอะไรไหม เห็นหน้าจอนี้ไหม <laughs> ใช้การเรียกบูชายันได้เฉย พูดเล่นๆนะเนี่ย แบบ เฮ้ย เนี่ยไม่มีน้องคีลองเปิดได้เผื่อจะได้บูชายันมา ได้เฉย <laughs> อะไรอ่ะ นี่คืออะไร ก็ไม่ค่อยได้ ก็ไม่ค่อยจะอยากได้นักหรอกนะน้องคีอ่ะ ก็ไม่อยากจะได้นักหรอกนะไอดีเนี้ย ก็ ก็งั้นๆน่ะ ได้เฉยอ่ะ เออ ให้มันได้งั้นดิ เออเว้ย บทจะได้ก็ได้ง่ายๆเฉย ผมนี่งงเลยครับ ทำไปได้ เพิ่งได้โมนาห้าดาวไปเองนะ เปิดไปกี่โลเอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด หน่าหนีเลยครับ งงครับตอนนี้ อีหยังวะ น้องคลีมาเฉย ได้มาลองเลยครับ <laughs> ไหนขอลองสิ กิ้ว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 ได้เฉย